ไปยุ้ยไปติดตาม
ข้อปี้อากาศข้างนอกมันร้อนขนาดนี้นะ
เป็นหยังพี่มีไอเทมเด็ด เดี๋ยวพี่จะปาไปพ้อน้อง
ร้อนๆแบบนี้มาฟังพี่กับ มิว เอ็กซ์ แล้วน้องจะหนาว ไปดูกัน รถจอดกลางแดดขนาดนี้ หายห่วง สตาร์ทรอเลยจ้า เปิดแอร์ฉ่ำๆรอ เข้ารถ เย็นสบายแน่นอนน้องเอ้ย แอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกปรับได้อิสระ ปรับได้ต่ำสุดถึง สิบแปด องศา หนาวแน่นอนจ้า นอกจากนี้แล้วยังมีกระจกหน้าแบบ ไอ อาร์ Cut ลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสาร และเบาะนั่งแบบ Cool Max เย็นสุดขั้ว หนาวเลยจ้ะ มีไอเทมเด็ดขนาดนี้ หนาวแน่นอนจ้ะน้อง
อู้รถอีซูเฮามีไอเทมเด็ดขนาดนี้บ่ต้องกลัวฮ้อนแล้วปี้ ไปเลยป้าปี้